สวัสดีครับ ในคลิปนี้ชื่อตอนว่า แกว่งเท้าหาเสี้ยนส่องม้าทองผ่องอำไพ <laughs> เรียกว่าคลิปนี้จะพามาฆ่าม้าทองสองตัวนี้แบบง่ายๆกันนะฮะ สิ่งที่ต้องเตรียมมานะครับ ก็มีธนูนะฮะ แล้วก็ summon นะฮะ เรติน่านั่นเอง เอาละเราจะไป คุยกับเขาทางตูดกัน <laughs> ไม่ใช่ มาทางนี้เลยนะฮะ เราก็โอ้โอแม่ย้อย สวยแล้วบัลไลเฮ่เราก็จะ รีบหลบมันนะฮะ หลบมาทางนี้นะครับ รีบมาทางนี้เลยนะฮะ นั่นเป็นศพของผมนะ <laughs> ทะเลอะทะล่า จะเห็นว่าถ้าเราเดินตรงๆนะฮะ ก็จะไม่มี summon ให้เรียกนะครับ แต่ถ้าเราเดินมาริมริมผาหน่อยนะฮะ จะมี summon ให้เราเรียกได้นะครับ เราก็จะ เรียกบริเวณนี้นะฮะ ที่มันยิงกันง่ายๆ ตรงนู้นมันจะมีเสาบังอยู่นะครับ แนะนำว่ามาเรียกตรงมุมๆนี้หน่อยนะฮะ เราก็เรียกเลยฮะ จูลูตูลูลู เรียบร้อย คราวนี้เราก็ส่องธนูใส่มันนะฮะ สักทีไหมน้อง เพื่อให้เลติน่าของเราเล็งนะฮะ หรือว่าเราจะเล่นตัวนู้นก็ได้นะฮะ เราก็เล็งไปปี๊บแป๊ะ เลติน่าก็ไปซับตัวนู้นต่อนะฮะ เพราะตัวนู้นมันตายง่ายนะครับ น้องติดใจ น้องติดใจว่าเนี่ยเรียบร้อยฮะ เราก็ยืนเท่ๆ รอมันตายฮะ ตัวนู้นจะถึกๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเราก็ยืนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆฮะ จะกินมาม่า จะกินหมูย่าง จะกินหมูกระทะ เอ็ม เค สามารถรอได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็ตายฮะ ชัวร์ ชัวร์แน่นอนฮะ คลิปนี้ เรียบร้อยครับ ใช้เวลาประมาณ สิบสอง นาทีนะฮะ มาเดี่ยงอีลีดอย ได้โล่ใหญ่นะครับ แล้วก็ได้ตังนะฮะ รูนวิรชนนะครับ น้องก็หายไปแล้วนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้แกว่งเท้าหาเซียนนะ คลิปหน้าเราจะแกว่งเท้าหาเซียนไปหากับอะไรเดียปานาลีนะฮะ ที่ถัดจากไป ถัดไปจากตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากนะฮะ คอมเมนต์เนี่ยกดไลค์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ